ไหมซื้อนี่ไหม มันมากว้างนี่ ซื้อนี่นี่
สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
เพื่อนมันนี่ซ้ำนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวีดัสครับผมมื้อนี้คุณนายแม่สิมาเฮ็ดหยังอยู่หม้องนี้นะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ซื้อนี่ซ้ำนี่ ที่แรกนะว่าเสียวลงอีกสิบเส้น
มาส่องเบิ่งหม้องสิเฮ็ดสิทำนี่ล่ะ
เราว่าทางหุ่นมันต่ำไปนะ
เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังบุบ่ทันได้ว่าดอกให้มันเป็นรูปเป็นร่างซะก่อนจั่งว่ากัน เพิ่นแต่ขนเออมื้อนี้ก้นหลุมไว้ซื่อๆมื้อนี้มาย้ายแม่ธรณี
เพราะว่ามันเหลือหลายอยู่ดิ
อืม
วันพุธเป็นวันดีค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าอั่นคือคุณนายแม่ก็คิดอยากเฮ็ดบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังให้มันเป็นรูปเป็นร่างซะเกินมันจั่งสิเว้าได้ว่าเฮ็ดจะทำอะไร
อืม
คุณอ่ะสามเมตรห้าสิบคน
สร้างหัวแต่มามื้อนี้มาก้นหลุมมื้อนี้
นี่เป็นมื้อสันวันดีเนาะ
หมู่บ้านมาเลยล่ะ
เออมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
จวดแล้ว ครับเริ่มแล้ว
เขาจะว่าสิคนแต่หมู่บ้านนี่แล้ว
เออ
ผมเลยบ่ได้คนที่แรกว่าสิเขาวันจันทร์
มื้อนี้มันเป็นมื้อดีวันพุธ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรปามาดเนี่ย โดมบ่หรือว่าอะไรหรือ
ว่าโดมมาดากเนี่ยโกดัง
อะไรโกดังโหเรียกว่าโกดัง
เออ เป็นห้องเทือกเป็นนี่ละ
อาคารอาคาร
ฮะ ห้องเทิบ
อาคารเล็กๆห้องเทิบ
นี่นี่แบบนี้ เนี่ยแบบเนี้ย
แบบไหน
นี่แหละ
แต่เขาเขาจะเรียกว่าอะไร
อ๋อจะทำเป็นหมาแหงนอย่างนี้บ่
โกดังแบบนี้แหละ
เขาเรียกอัน
เออเออ
ซุมเอฟ ซี แห่งมาคุณนายแม่สิสร้างคฤหาสน์หยังอีกเนาะบาดนี้ <laughs> โอ้
เออ เป็นเทิบเป็น
ยเนาะสันดอก
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ
เป็นเทิบครับ
เออแม่
เป็นเทิบแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อไปบ่ฮู้โอ้เสาคือหลายต้นเลยนะครับนี่
แคบ พวกเอง
หนึ่งสองสามสี่
ออก ก็พอดีอัน
หนึ่งสองสามสี่
เขาก็เฮ็ดดีๆเอาเฮ็ดให้มันโล่งๆ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้ายี่สิบต้นว่าบ่หลายครับยี่สิบต้นครับพี่น้องครับ
เฮ็ดหรอครับไม่เฮ็ดได้ไหน
อืมบ่เฮ็ดบ่ได้ดอก
เฮ็ดเบิด
อืม
อันนี้ก็กำแพงก็ดีเฮ็ด
ตอนนี้ขุดเสาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ขุดเสาเรียบร้อยแล้วยี่สิบต้น
ตะเกียงขึ้นสูงอีก
ฮอดมื้อก็จั่งเพิ่นเทปูนซะเกิน
จังว่ากัน
บัดนี้ก็จั่งมาเอาอั่นเสาเอกเสาโทลงหั่นตั่ว
อืมต้องหามืออีกบ่ครับเนี่ย
หามืออีกหั่นตั่วเสาเอกเสาโทขึ้น
อ๋อบ่แม่นว่าสิอยากเฮ็ดก็เฮ็ดต้องหามือให้มันพร้อมก่อน
เอ้า
ต้องหามือดีมือสันวัน
นี่
จั่งซั้นตั่วเนาะการ
ดีพู้นแหล้ว
แสดงว่าขุดหลุม
เฮ็ดแหม
ค่ะ
แล้วก็เทปูนไว้บัดนี้ก็
มันก็จั่งสิดีหั้นตั่วแม่ใหญ่
ค่ะ
อืม
ดีพ่อใหญ่ดี
อืม
หามือหาเว้นดีๆซะก่อนจังเอาเสาลงหลุมครับพี่น้องครับ
พ่อใหญ่ดีแม่ใหญ่พ่อใหญ่ดีพู้นแหล้ว
จังโปรดติดตามเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิเป็นรูปทรงแบบใดเนาะพี่น้องเนาะอืมตอนนี้ก็กำลังดำเนินการครับ
มันจักมันสิเป็นเรือนรึจักมันสิเป็นอั่น
เป็นที่ของคุณนายแม่ซื้อไว้จักปีแล้วคุณนายแม่นะครับนี่
อิหยัง โอ้ย เป็นหลายปีแล้วล่ะ อันผู้นั้นก็มาถามผู้นี้ก็มาถามเอาเฮ็ดซะซั้นดอกคันผู้นั้นก็อยากซื้อผู้นี้ก็อยากซื้อมันเหลืออยู่หม้องเดียวนี่ล่ะบ้านแพงแถวนี้
เออ <laughs>
หม้องนี้น่ะ
เอาคันสมมติว่าคันสมมติสมมติว่า
ซื้อแล้วนะซื้อแต่คุณก็แล้วเนาะ
คันสมมติแม่จะขายประมาณเท่าไหร่ครับหมองนี่
บ่ขายแล้ว
ล้าน
สมมติสมมติไหมสมมติว่า
เอาไว้ให้ลูกให้เต้า
บ่สมมุติดอกบ่ขายเออ
บ่ขายเลยอืม เศร้าก็ไม่เศร้า <laughs>
เช่าก็สิบ่ให้เช่าพะนะ
เออ อืมจวดอย่าง
เฮ็ดไว้
บ่ได้ค่าเช่า
เดียว
อืม
อย่างไรก็
คันมาเช่าแล้วก็สิบ่จ่ายค่าเช่าอีก
เอ
อืม
อย่านแต่บ่ได้สิ
ข้อยสิเอาข้อยสิเอาเดือนละห้าพันก็สิว่าบ่ให้ข้อยอีกล่ะ
เออ
มาให้เดี๋ยวก็สิตัดพ่วงยากกัน
โอ้บ่แม่นธรรมดานะกว้างเลยครับพี่น้อง
แต่บ่ได้สิ
เฮ็ดหลังคาขึ้นแล้วแล้วก็เทปูนขึ้นนี่โอ้บ่แม่นธรรมดานะกว้างขวางนะครับพี่น้องนะครับจวดอย่างเดียวครับนี่
อะไรก็เลย
อืม
เสามันสิมีแค่ซ้ำนี้มีพุ่นกับกลางกับพุ่นกับหัว
ถ้าปรับพื้นที่ดีๆบางหันก็ถมลงไป
ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นพุดกินเลย
งบประมาณเท่าไหร่นี่ป๋า
ดีๆ
หืม
งบประมาณเท่าไหร่นี่
เครื่องล้าน
โอ้แพงกว่าโดมมันเพชรลำเพลินเพชรลำเพลินสามแสนห้า
เอา
อันนี้เป็น
เขาเฮ็ดบ่หลายเนาะเขาบ่ได้เฮ็ด
ห้าแสนบ่นี่นะโอ้
เขาคนหลุมซุเนาะ
แสดงว่าอลังการงานสร้างเลยครับพี่น้อง ของเพชรลำเพลินนี่สามแสนห้าโดม
เฮาก็เฮ็ดไปเบิ่งซะก่อน
โดมอันนี้เครื่องแสนห้าแสนนี่ จวด
ว่าสั่งแม่ซะก่อนว่า
เนี่ย
สิเฮ็ดประมาณใด
เวลาเสียนิดหน่อยมันโคตรพออยู่นี่
อืม
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ตามบอก
โอ้กว้างกว้างครับไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับนี่ อลังการงานสร้างเลยครับผม มองจอดรถจอดเรือก็กว้างครับพี่น้องครับนี่ คันเปิดร้านอาหารนี่ครับครับเพราะว่าหยังบ่ครับนี่เนี่ย ข้างหน้ากว้างครับนี่ โอ้โล่งโจ้งเลยครับนี่ ส่วนของต่อยนี่ห้วย ลาดเอาทางหน้าเป็นอันนั้นเลยครับทางหน้านี่ลาดพื้นซีเมนต์ใส่เลยครับของเราครับนี่ โอ้ใหญ่กว่าร้านต่อยอีกเลยครับสูสีกันครับตรงนี้ครับนี่ แต่ว่าของปาอำนาจนี่ทางหน้าใส่ไว้หมองจอดรถเรือเวลาแขกมาประมาณนั้นครับพี่น้องครับ เทกระแพงอ้อมเรียบร้อยไปแล้วครับตอนนี้ครับ อืม เอาผมไปติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นรูปทรงแบบใด ว่าเพื่อสิเฮ็ดหยังขายหยังจังว่ากันครับพี่น้องครับ กูรังกูรังครับพี่น้องครับ
แม่บ้าน
ทั้งหน้าก็มีถนนครับทั้งหลังก็มีถนนผ่านนี่ครับถนนตัดอีก โอ้
อารามถนนกลางบ้านพาบ้านแพงไป
สุดยอดสุดยอด ทางหลังก็สิเป็นถนนผ่ากลางบ้านแพงนะครับ
เกือบสองกิโลนี่กิโลกว่า
ตะกี้
ถม
ตะกี้นี่หม้องนี้มันสิเป็นบวกค่ะพี่น้องข้างหน้านี่
อืม
มันสิเป็นบวกแล้วเป็นป่าหญ้าอ้อเจาะแอ้แจะจั่งซั้นล่ะนั่นเป็นแอ้เจาะ
เออ
เป็นคุ้มๆบัดนี้บ่มีผู้สนใจดอกเอ้ยผู้สนใจอยากได้
แม่น
บัดนี้เจ้าของเพิ่นก็เลยมาถามขายให้ เจ้าของเลาอยู่ขอนแก่นแม่แม่หยังก่อนนะลืมชื่อเลาล่ะ
เออ
ครับพ่อใหญ่เป็ดเดี๋ยวจะพ่อใหญ่เป็ด
พ่อใหญ่เป็ดอั่น
พ่อใหญ่เป็ดเออ
พ่อใหญ่เป็ดเป็นชายลาวแม่หยังบุเลาเลยมาถามขายให้อัน อัน แม่นั่นน่ะ ข้อยก็เลยว่าโอ๊ยที่แรกข้อยก็ว่าบ่อยากได้ดอกว่ามันเป็นอั่นอ่องถ่องเป็นคือจั่งมันมันเป็นบ่เป็นตาอยากได้เออ
เป็นบวก เป็นบวก
บัดนี้ก็เรามาถมขึ้นบัดนี้
ที่มาหมอกเออมันเลย
แหลม
พอ
ดูดี
พอได้ตกลงว่าซื้อแล้วพี่น้องข้อยซื้อสองแสนนี่หม้องนี้ ซื้อราคาสองแสน
ตะกี้เขาเจ้าก็สิว่า
พอซื้อแล้วบัดนี้
ตอนนั้น
ก็มาถมขึ้น ถมขึ้นบัดนี้บ่อึดแต่ผู้มาถามบัดนี้คันถมขึ้นแล้ว
อืม
บ่อึดแต่ผู้อยากได้บัดนี้
แม่น
ข้อยสิให้เท่านั้นเท่านี้พะนะเป็นเก้าคนสิบคนมาถามหั่น
อืม
บ่อึดแต่ผู้สิอยากได้ ก็เลยโอ๊ยข้อยบ่ขายดอกพ่อใหญ่การก็ไปหาแต่คนมาซื้อเลาอยากได้เปอร์เซ็นต์
<chuckles>
ไปหาคนมาซื้อภาพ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 จะสิขายเท่าไหร่นี่ภาพ <laughs> โอ้ยสิขายเฮ็ดหยังก็เลยว่าจั่งซี้ดอกเฮาซื้อไว้เป็นมูลเป็นมั่งเพื่อลูกเพื่อเต้าลูกเฮาก็มีเฮาว่าจั่งซี้ก็เลยว่าเออถมขึ้นแล้วมันก็งามอยู่บัดนี้ก็เลยมาเฮ็ดนี่ล่ะก็เลยมาเฮ็ดอันรั้วเนี่ยเฮ็ดรั้วขึ้นกั้นไว้นั่นเด้แต่กี้มันบ่มีรั้วมีเฮือมันก็เป็นจั่งซั้นเนาะเป็นธรรมดาเนาะเป็นคุ้มๆ
บ่ขายเนาะ
แม่น
บัดนี้ก็มาถมทางหน้าก็ถมนี่ขึ้นมันก็จั่งค่อยเบิ่งดูดีมันจั่งมีราคาขึ้นเด้บาดนี้ผู้ใดมาเห็นก็เอาไว้เฮ็ดหยังล่ะจั่ง
เราเฮ็ดรั้วพร้อม มันก็เหมาะหั้นตั่ว
อืมเอาไว้เฮ็ดหยังล่ะไว้มันหม้องนี้มันเป็นติดถนนมันก็เป็นราคาเด้บาดนี้
แม่น
อืม
ทางหลังก็ถนน ทางหน้าก็ถนน
อืม
มันก็ดีตั่ว
อืม แม่น
ข้างหน้าถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์แปด
มันเป็น
เออ
โกสุมท่าพระสารคาม
มัน บัดนี้ติดกันนี่ที่แรกอั่นลูกชายเพิ่นนั่นลูกชายพ่อใหญ่เปรตเพิ่นเอาให้ลูกชายเพิ่นบักหลานน้อยนั่นมันว่าสิเอาขายให้ยายนั่นล่ะว่าซั่นบักหลาอย่าขายเด้อคันคันขายนั่นบอกยายยายสิเอาต่อกันครับครับครับหลังๆมานี่เฮาก็บ่ได้อยู่บ้านจักเที่ยเฮาไปลำตลอดได้ยินว่าขายพะนะมันไปเอาเงินนำเขาเจ้า
โอ้
บักน้อยๆน่ะมันไปเอาเงินนำเขาเจ้าไปเอามาเที่ยนั้นเที่ยนี้บัดนี้มันก็เลย
ซื้อมาแต่กี้ ก็สิบ่ส่ำกันอยู่เนาะสองแสนเนาะ
อืม
คันได้กี้ก็ดีซื้อแสนสองแสนส่ำกันอยู่เนาะเออ
แม่น
คันซื้อแต่พุ่นบัดมันบ่มีเงินเนาะ
น้อยๆนี่ มันเป็นเหลี่ยม
แม่นเราซื้อเป็นแผ่นผืนเดียวกันจั่งซี้ โอ้
ก็ยังว่า
งาม
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เฮาว่าเฮาสิเอาใส่กันคัน
สุดท้ายแล้ว
อืม
เด้หม้องนี้
อืม
เอาไปเอามามันก็สิไปเอาเงินนำเขาเจ้าเที่ยนั้นเที่ยนี้มันก็สิโอ๊ยก็เลยเป็นขายไปซะตัวบาดนี้เขาก็เลยซื้อเอาหม้องนี้เฮาก็เลยได้เอ้าเฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ
แม่น
มันก็ยัง
มันเป็นอะมันสิเป็นของเราได้ส่ำนี้แม่น
มันก็งามถือว่ามันแฮ่งงามกว่าหม้องหั้นซ้ำตัวมันก็แฮ่งงามกว่าหม้องหั้นพู้นตั่ว
แม่นแม่น
เออเอางามมันก็เป็นแหลมๆน้อยๆจอดรอดหน้างัวเนาะก็เลยว่าเออก็ส่ำเถาะ
หม้องน้ำก็อยู่นี่ก็เหมาะแล้วล่ะ
เฮาได้ส่ำนี้ เฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะเพิ่นให้เฮาเฮาก็เลยเอาบักต้นบักยมน่ะมาปลูกไว้บักยมดกๆแหน่เฒ่าเอาบ่นั่นเอาไปไปแต่ตำ
บ่บ่ บ่ทันได้ว่าดอก ให้แม่ว่า
บักยมแล้วก็
คือดีแท้วะ
ต้นคูนนี่เด้หมู่นี่ก็เอามาปลูกไว้เด้เฮาก็เอามาปลูกไว้แต่แก่
จ้า
ต้นคูนกับต้นยมเฮามาปลูกไว้เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งมาเบิ่งใหม่ยามช่างเพิ่นสิมาเฮ็ดหยังแหน่ก็สิออกมาเบิ่งมื้อละเที่ยสองเที่ยไปนั่นล่ะว่าเพิ่นสิความคืบหน้าจะทำยังไงบ้างเป็นแบบไหนยังไงเอาเอาไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
จ้า เอาเลย
Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งหมากกะลุงช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะโพดโพบักโมบักแตงจวด
โอ้โหโอ้
จวดจาดฟาดบึ้ม
จาดฟาดบึ้มพะนะ
นะ
เอามาโลดเอามาโลดค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปละค่ะ